ระวังสกัดสกัดดูสกัดดีๆ
บังให้บังให้
เฮ้ยโซน
ตาย
เล่นคน
กูโซน
ตายตาย
เล่นคนเล่น
กูเล่นเลย
ตาย
คนเล่น
เล่นเลยเล่น
ไม่กล้าตาย
คนเล่นคน
เลยเลย
ยัดกูมาได้
เฮ้ย
เฮ้ยแวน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 ปิกแล้วแวนปิกแล้ว
เฮ้ยมันจะเบิร์ดก๊อต เอาคนเอาคน
วันฟิกวันฟิกวันฟิก
เฮ้ยมาไฟเล่นคนเล่นคนเล่นคน
เล่นคนก่อนเล่นคนก่อนมันเคลียร์ไม่ได้เว้ย
ไหวนะเว้ยไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
สกัดต่อยแล้ว
ไหวไหว
พี่ผมระวัง
เดี๋ยวเพื่อนกูเสียฟิกแล้วเว้ยกูเสียฟิกแล้ว
กูดึงกูดึงกูดึงไม่กูดึงแล้วกูดึงแล้วดูบนดูเว็บบนดูเว็บบน
ไอ้บอสเสียฟิกนะใจนะใจนะ
โอ้ยคีร่าหมด
เฮ้ยกีฬา
คีราโมคีรา
คีร่าหมด
หมดกีฬาหมดเฮ้ยแม็กแม็กแม็ก
โมคีราโม
คีร่าหมดคีร่าหมด
แม็กแม็ก
กูมีแข่ง
คีร่าหมด
กูลากเข้ามาให้กูลากเข้ามาให้
แม็กเลยแม็กเลยแม็กเลย
กูใช้กูแช่กูแช่กูแช่คีรา
ตายตายตาย
กูลาตายกูอาจจะตาย
ถอยถอยถอย
ใจเย็นใจเย็น
นะกูตายนะ
ดึงมาหน่อยดึงมา
ดึง
มันดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย
หน่อยดึงมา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 หน่อย
ดึงได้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 
บัฟของมันหมดแล้วอะ
เฮ้ยแต่ไอ้มันยัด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 
ยัดกูมันยัดกูเพื่อน
มาหน่อยเพื่อนมาหน่อย
เล่นได้นะเว้ยเล่นได้นะเว้ย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
กู
ไม่กล้าไม่กล้าไม่
ครับแวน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 
แข่งไมก้าแข่งไมก้าไมก้า
กล้าไม่กล้า ไม่กล้าตายไม่กล้าตาย
พักก่อนพักให้พักให้
ดึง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 เคลียร์คลิปดึงเคลียร์คลิป
ดูเวฟดูเวฟดูเวฟดู
ไม่
ดึงเคลียร์คลิป
เวฟดูเวฟดูเวฟดูเวฟก่อน
กูดึงไม่ได้กูดึงไม่ได้กูดึงไม่ได้
ไอมอนดึงมา
ที่เหลือดึงเคลียร์คลิปก่อนก็ได้นะเว้ย
เออเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
อันติกู5 วิกันได้กันได้
แวนจะตีป้อมนะเฮ้ย
ขีบเข้าขีบเข้าขีบเข้า
ไม่เดี๋ยวกูค้ำให้เดี๋ยวกูค้ำให้
แวนฟรีนะแวนฟรีนะแวนฟรีนะ
กูต้องเข้าไปเล่นนะแวนฟิกแวนฟิก
เออ
ดูดีดูดี
แวนฟิก
กูมีแข่งกูมีแข่ง
แวนฟิกแล้วกูต้องค้ำแล้ว
เฮ้ยกูใช้คี
เฮ้ย
กีฬากีฬา
ร่าให้กูใช้คีร่าให้
กีฬากีฬาลงกีฬาตายกีฬาตาย
เล่นไปเล่นไปกันได้อยู่กันได้อยู่กันได้อยู่กันไปกันไปกันได้อยู่
3-3อ่ะ กันได้กันได้กันแค่แวนอ่ะ
ไม่แวนไม่มีฟิกแวนไม่มีฟิก
เฮ้ยหมิงตายหมิงตาย
มิงล้มมิงล้มมิงล้ม
เฮ้ย
ล้มนะ
เจนเพื่อน
กูรอแช่
เดี๋ยวดูดีดู
เจนเพื่อน
กูรอแช่
ดี
กูแข็งหลบ
ดูสกัดดีๆ
เอาสกัดได้ปะ
เจนเพื่อนดึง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 เฮ้ยแวน
กูมีเกิดกูมีเกิดกูมีเกิด
เฮ้ยแวนล้ม
ล้มแวนล้ม
เฮ้ย
แวนล้ม
แวนล้มแวนล้ม
ดูแวนนี้ดูแวนนี้
แวนล้ม
ดูแช่แช่
ซับแวนซับ
ดูแวนนี้
แวนแช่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 แวน
แวนซับแวน
แวนต้องแช่แวนต้องแช่
แวน
แวนตายแวน
แวนต้องแช่
กูเชนซีซีกูเชนซีซี
ตายแวนตาย
สวยสวย
กูมีเกิดกูมีเกิดกูมีเกิด
เฮ้ยเจนเพื่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายหมดเดี๋ยวตายหมด
กูดึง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 
ไม่ได้อาจจะได้
ดูเวฟก่อน
อาจจะได้ก่อนนะเว้ยรอดูกูหน่อยได้ปะ
ก่อนนะเว้ย
มันจะส่งกลางเว้ยดูอยู่ดูอยู่
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เจนพี่เจน
ลากเขาลากเขาลากเขากูตีกูตี
ลากเลยลากมาได้ลากมาได้เฮ้ยลากมาได้
เฮ้ย
เอาคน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 
ตายให้ตายให้ตายให้
ไหวนะเว้ยเรา
ดูไมก้าดิ
ดูเลยดู
บัง
ระวังสกัด
เลยดูดิ
ให้บังให้
ดูสกัดดูสกัดดีๆ
เฮ้ย
ตาย
เล่น
โซนกูโซน
ตายตาย
คนเล่นคน
กูเล่นเลย
ตายไม่
เล่นคนเล่น
เล่นเลยเล่นเลย
กล้าตาย
คนเล่นคน
เลย
ไม่กล้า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 
ไหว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 โซนกูโซนกู
มากลางก่อนมากลางก่อน
ตาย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 
สวยสวยสวย
เจนเพื่อนนะกูตีก่อนได้
กลับไปเคลียร์
ดูกลาง
ก่อนก่อน
กูตีก่อนได้
ได้ดูกลางได้เปิด
ก่อนก่อนตีเลยตีเลย
มึงต้องตีกันเองนะมึงต้องตีกันเองนะ
เลยเปิดเลย
เออตีอยู่ตีอยู่
เออกูตีได้กูตีได้เฮ้ย
เอ้ย
เออ
สกัดลงมา
ดูสกัดด้วยดูสกัดด้วยเอ้ยดูหน่อยกู
ไล่สกัดไล่สกัดไล่สกัด
ดูกีฬาดีดู
เออเจน
เอ้ยกู
กีฬาก่อน
เจนเจน
จะเปิดคน
กู slow กู slow กู slow
เออเปิดคนเปิดคนเปิดคน
เฮ้ยกูแข็ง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 
เฮ้ยกีฬากีฬา เฮ้ยกูโดนเพื่อนเพื่อน
ไอ้สกัดวิกบาลสกัดวิกบาล
กูเคียวนะเว้ย
สกัดก่อนสกัดตายสกัดตาย
กูมีเคียวอยู่
เจนเพื่อนเจนเพื่อน
ไอ้กีฬาตายกีฬาตายกีฬาตาย
กีฬา กีฬาตาย
ใช้ให้ใช้ให้ใช้ให้
ดึงมาได้ปะ
เจนนะเพื่อน
กูมีเคียวกูมีเคียว
กูตายนะแวนจะตาย
สวยสวยสวยกลางกลางกลางดึงมาก่อน
เวฟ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 
ไปเริ่มทางไหนไปเริ่มเฮ้ย
ดึงมาก่อน
แวนจะตายแวนจะตายแล้ว
เราโดนกูดิเราโดนกูดิเราโดนกูดิ
ดูอยู่ดูอยู่ดู
กีฬาอยู่นี่กีฬาอยู่นี่
เฮ้ยดูพี่มอนดูพี่มอนดูพี่มอน
ดูสกัดด้วยดูสกัดด้วย
แม็กกูแม็กนะกูแม็กนะ
ยิงอยู่ยิงอยู่เออ
แม็กเลยแม็กเลย
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ดูเขาไปเล่นเลยต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
กูกันให้กูกันให้กูกันให้
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
กูใช้มันกล้าให้กูใช้มันกล้ากูมีเกิดกู
ไม่กล้าล้มไม่กล้าล้ม
กูมีเกิดอยู่
มีเกิดกูมีเกิดกูมีเกิดกูมีเกิด
ไอ้ฟอสช่วยอยู่ฟอส
เฮ้ยมิงตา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 ย
เออกูไม่เกิดกูไม่เกิดกูไม่เกิด
เอาสกัดก่อน
ไม่สกัดแวนฟรีนะไม่แวนฟรีแวนฟรี
แวน
แม่ล้มแม่ล้ม
แวนล้มแวนล้มแวนล้ม
เฮ้ยแวนลงเฮ้ยซับซับซับ
แวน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 
แวนแวนแวนล้ม
ซับซับ
ไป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 
แวนล้ม
แวนแวนกูซ้ำกูซ้ำกูซ้ำ
ให้ดูเวฟด้วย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 
ตาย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 
เว็บกลางมีเว็บกลาง
เวฟดูเวฟดูเวฟ
เว้ย
มาไหนได้บ้างมาไหนได้บ้าง
มาอยู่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 
ไหวไหวเอาคนเอาคน
เฮ้ยแวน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 
เฮ้ยมันยัดกูมาได้
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเบิร์ดก๊อต
เฮ้ยแวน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 ปิกแล้วแวน
เอาคนเอาคน
แวนฟิกแวนฟิกแวนฟิก
ปิกแล้วเฮ้ยมาไฟมาไฟได้ปะ
คนเอาคนต้องไฟต้องเอา
ต้องไฟแล้วต้องไฟแล้วต้องไฟแล้ว
มาไฟได้ปะแวน
เฮ้ยไม่กล้า
ต้อง
ไม่มีฟิก
ไม่กล้าไม่กล้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลยต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
ไอ้ยี่นี่ตายยี่นี่ตาย
สวยสวยสวย
ไปดูกลางนี้ดันกลางมาดันกลางมา
กูไปดันอยู่กูไปดันอยู่น้อง
มาดูตรงกูหน่อยได้ปะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยมันดักกลางน้ำ
ดูอยู่ดูอยู่ดู
มันนี้ฟิกมันนี้ฟิกไม่ฟิกไม่ฟิก
เกี่ยวถึงว่า
ใครได้นะเว้ยใครได้นะเว้ย
ไปอยู่จะตายแล้ว
สโลให้สโลให้เอ้ย
กวนตีกวนตี
เฮ้ยกูเกี่ยวได้กูเกี่ยวได้เล่น
เฮ้ยตาย ไปดูดิ
เฮ้ยสวยสวย
แวน
แวนแวนมา
แวนแวนแวน
ไป
แวนตายแวนตายแวน
แวนแวนแวนสวย
ตาย
ตายหมวยยาน
เจ
ใจเย็น
มันฟิกอยู่
จบกลางจบกลาง
ใจเย็นใจเย็น
รอเล่นกลางรอเล่นกลางรอ
จบกลางใช่ใช่ใช่
เว็บกลาง
เล่นกลาง
สกัดเกิดสกัดเกิด
มาแล้วเพื่อนเออ
เจอนะเพื่อน
มันไม่มี
ไหวไหว
รู้ไหม
ไม่เล่นกลางต่อเล่นกลางต่อเอาเกี้ยวยังไงก็ต้องเล่น
เล่นกลางต่อเล่นกลางต่อ
มันไม่มี damage มันไม่มี
เออ
damage เพื่อนแวน
เฮ้ยเดี๋ยวกูปาคัดน้ำมนต์ให้เดี๋ยวกูปาคัดน้ำมนต์ให้
เล่นคนเลยเล่นคนเลย
เคลียร์คลิปด้วยเคลียร์คลิป
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เค
ด้วยเฮ้ย
เล่นคน
โอเคโอเคโอ
กูมีแข่ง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 
คนนะคนนะคนนะ
เออ
มีไงฟิกกูลากออกมาให้
ดูสกัดดีๆสกัดดีๆ
สวยสวยสวยเอาเบรกไกลก้าก่อน
กูลากคนออกมาให้ มาก้าก่อน
มากลางมากลาง
มากลางตายมากลางตาย
ตายตาย
เล่นคน
คลิป
สวยสวย
มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่มีคลิปอยู่เล่นคน
คลิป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 
เออเล่นคนก่อนเล่น
เล่นคนเล่นคน
ไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
คนก่อนมันเคลียร์ไม่ได้เว้ย
สกัดต่อยแล้ว
ไหวนะเว้ย
ไหวไหว
มีคีบมีคีบมีคีบ
พี่นั่นดูอยู่พี่นั่น
เหยียบกูแล้วมันเหยียบกูแล้ว
เฮ้ยกูแช่สกัดกูแช่สกัดกูแช่สกัด
กูตายนะกูตายนะต้องเอาคนต้องคน
ไหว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 เล่นไปเลยเล่นไปเลย
สกัดเราชิวสกัดเราชิว
มันเคลียร์ไม่หมดมันเคลียร์ไม่ได้มันเคลียร์ไม่ได้
ได้ไหวไหวจบได้
ขึ้นดิขึ้นดิ
กูต่อยได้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 
จบได้เพื่อนจบได้
เว็บเข้าเฮ้ย
ตาย
บ้าดิ โอ้ย